ตอนนี้ กลุ่มประธานเราก็ขึ้นไปเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะมีพิธีที่นำแผ่นทองนะฮะไว้ด้านในนะครับ นี่
พิธี นะครับบรรจุวัตถุมงคลแล้วก็แผ่นดวงชะตาใต้ฐานพระประธาน ดังนั้นช่วยเอาแผ่นนะครับอนิมนต์พระคุณเจ้าเลยครับ ทางนี้เลยครับ เดี๋ยวเลื่อนนั้นออก ครับผม ครับ เชิญแผ่นในนี้มาทางนี้เลยครับ ครับ ในตอนนี้ก็จะทำพิธีบรรจุวัตถุมงคลแล้ว บรรจุใต้ฐานนะครับพระประธานของอุโบสถหลังนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุดังๆด้วยกันทุกคนครับสาธุครับท่านเป็นผู้บรรจุนะครับครับผม ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาสิ่งใดก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานตอนนี้เลยนะครับ
อยู่ด้านนอกเลยเอาตาลปัตรมาให้เพิ่นเลย ตาลปัตรที่หน้ากุฏิเพื่ออยู่ด้านนอกนะ เพื่อได้ย่างเร็วๆแน่นะ
ตอนนี้ก็
ตาลปัตรจากวิธี
สาธุ
วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะทุกขวินาสายะปริตังภูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยวินาสายะปริตังภูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยา
ครับผม
โยมก็มา
รวมตัวกัน นะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์ไพโรจน์ ครับ จุดดังนั้นเมื่อบรรจุเสร็จแล้วก็ขอทุกท่านได้กลับลงมานะครับเพื่อจะทำพิธีไหว้พระรับศีลแล้วก็พระสงฆ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์เป็นลำดับต่อไปครับผม ต่อจากนั้นก็จะทำพิธีกล่าวคำถวายอุโบสถณวัดสิริสุทโธคำชะโนดแล้วก็ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ ครับเสร็จแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้กลับลงมานั่งประจำที่เราจะได้ทำพิธีไหว้พระรับศีลเป็นลำดับต่อไป
ทุกท่านตั้งใจนะครับไหว้พระรับศีลพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยัน